อี พี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามสี่หนึ่งแปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นางสาววลีพรกับพวก โจทก์ กรมสรรพากร จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้เพิกถอน การประเมินภาษีธุรกิจเฉพาะ เบี้ยปรับเงินเพิ่ม และภาษีส่วนท้องถิ่น ของ สำนักงานสรรพากร พื้นที่กรุงเทพมหานคร สิบหก ตามหนังสือแจ้งการประเมินภาษีธุรกิจเฉพาะเลขที่ สามศูนย์หนึ่งหกหนึ่งห้าศูนย์ทับหก สำหรับเดือนภาษีกันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด วงเล็บ ที่ถูก หนังสือแจ้งการประเมินภาษีธุรกิจเฉพาะวงเล็บพอสำเภาทอทง เจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง เลขที่ ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ ขีด สอง ห้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด ขีด ศูนย์ ศูนย์ หก ขีด ศูนย์ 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 ห้า ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของ คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ วงเล็บพอสำเภาสอเสือ เจ็ด เลขที่สอเสือพอสำเภาสามวงเล็บออ่างทอทงสามทับ หนึ่งหกทับ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ลงวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ให้จำเลยคืนภาษีธุรกิจเฉพาะ เบี้ยปรับเงินเพิ่ม และภาษีส่วนท้องถิ่นรวม สิบล้าน ห้าแสนหกหมื่น บาท ที่เรียกเก็บไปจาก โจทก์ทั้งสี่ พร้อมดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าต่อปี นับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่า ชำระเสร็จ และหากศาล สั่งให้โจทก์ทั้งสี่ต้องชำระภาษีธุรกิจเฉพาะแก่จำเลย ขอให้ลดเบี้ยปรับ และเงินเพิ่มรวม เจ็ดล้านสองแสนบาท ให้โจทก์ทั้งสี่ โดยให้จำเลยคืนเงินจำนวนดังกล่าวพร้อมดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าต่อปี นับจาก วันที่โจทก์ทั้งสี่ได้ชำระให้แก่จำเลย จนถึงวันที่จำเลยคืนให้โจทก์ทั้งสี่ รวมทั้ง ให้ยกเว้น ค่าอากรสแตมป์ จำนวน สี่แสน บาท ที่ได้ชำระแก่สำนักงานที่ดิน อันเนื่องมาจากการขายที่ดินดังกล่าวด้วย จำเลยให้การ ขอให้ยกฟ้อง ศาลภาษีอากรกลางพิพากษายกฟ้อง ให้โจทก์ทั้งสี่ ใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนจำเลย โดยกำหนดค่าทนายความให้ หนึ่งหมื่น บาท โจทก์ทั้งสี่อุทธรณ์ต่อศาลฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีภาษีอากรวินิจฉัยข้อเท็จจริง ที่คู่ความ ไม่โต้เถียงกันฟังยุติได้ว่า โจทก์ทั้งสี่เป็นทายาท และเป็นผู้จัดการมรดกของนาง เจริญศรี เจ้าพนักงานประเมินของจำเลย ได้ตรวจสอบพบว่า นางเจริญศรีและนางวันเพ็ญ ได้ร่วมกันซื้อที่ดินโฉนดเลขที่ แปดเก้าสอง ตำบล บึงลาดสวาย อำเภอ ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนื้อที่ แปดสิบแปด ไร่เศษ ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นางเจริญศรี และนางวันเพ็ญ ได้แบ่งแยกที่ดินดังกล่าวออกเป็นเจ็ดแปลง เป็นส่วนของนางเจริญศรีสามแปลง คือ โฉนดเลขที่ หกเก้าเก้าสามหนึ่ง หกเก้าเก้าสามสี่ และ แปดเก้าสอง ส่วนอีกสี่แปลงเป็นของนางวันเพ็ญ โดยที่ดินโฉนดเลขที่ หกเก้าเก้าสามหนึ่ง ของนางเจริญศรี ตกอยู่ในภาระจำยอมของที่ดินแปลงอื่น ที่แบ่งแยกออกมาด้วย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นางเจริญศรี ได้แบ่งแยกที่ดินโฉนดเลขที่ หกเก้าเก้าสามหนึ่ง ออกเป็นโฉนดเลขที่ เจ็ดหกสามสามหนึ่ง เจ็ดหกสามสามสอง และ เจ็ดหกสามสามสาม โดย ที่ดินโฉนดเลขที่ หกเก้าเก้าสามหนึ่ง ยังคงตกอยู่ในพระจำยอมของที่ดินโฉนดเลขที่ เจ็ดหกสามสามหนึ่ง เจ็ดหกสามสามสอง และ เจ็ดหกสามสามสาม ต่อมาวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นางเจริญศรีขายที่ดินโฉนดเลขที่ เจ็ดหกสามสามหนึ่ง เจ็ดหกสามสามสอง เจ็ดหกสามสามสาม ให้แก่บริษัทเจริญศรี พร็อพเพอร์ตี้กรุ๊ป จำกัด ซึ่งนางเจริญศรีเป็น กรรมการ ในราคา แปดสิบ ล้านบาท โดยนางเจริญศรี มิได้ยื่นแบบแสดงรายการ และเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ เจ้าพนักงานประเมิน จึงมีหนังสือแจ้งการประเมินภาษีธุรกิจเฉพาะให้นางเจริญศรี ชำระภาษีธุรกิจเฉพาะ เบี้ยปรับ เงินเพิ่มและภาษีส่วนท้องถิ่นรวม สิบล้าน ห้าแสนหกหมื่นบาท นางเจริญศรีอุทธรณ์ การประเมินต่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ จำเลยได้ยึดและอายัดทรัพย์สินของนางเจริญศรี ต่อมาคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์มีคำวินิจฉัยอุทธรณ์ ให้ยกอุทธรณ์ของนางเจริญศรี โจทก์ทั้งสี่ ได้ชำระค่าอากรค้างดังกล่าวให้แก่จำเลยแล้ว และจำเลย ได้ถอนการยึดและอายัดทรัพย์สินของนางเจริญศรี ที่โจทก์ทั้งสี่อุทธรณ์ว่า นางเจริญศรี ได้ยื่นเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้ว การมิได้ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ เป็นเพียงแต่เสียภาษีไม่ครบ ทุกประเภทเท่านั้น และกรณีไม่ได้เสียภาษีในประเภทใดประเภทหนึ่ง อันเนื่องมาจากกิจการเดียวกัน เป็นการยื่นแบบแสดงรายการไม่ครบถ้วนบริบูรณ์ จึงอยู่ในบังคับมาตรา สิบเก้า แห่ง ประมวลรัษฎากรนั้นเห็นว่า การเสียภาษีเงินได้และการเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ ต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติของกฎหมายคนละส่วนกัน มีฐานภาษี อัตราภาษี กำหนดระยะเวลาการยื่นแบบ และรายละเอียดอื่นๆแตกต่างกัน เนื่องจากเป็นภาษีคนละประเภทกัน ผู้เสียภาษีต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่กฎหมายบัญญัติ การเสียภาษีเงินได้แล้ว จะถือว่าเป็นการเสียภาษีธุรกิจเฉพาะด้วยหาได้ไม่ และ ที่โจทก์ทั้งสี่อุทธรณ์ว่า นางเจริญศรีเพียงแต่โอนเปลี่ยนแปลงชื่อ ผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดินจากนางเจริญศรีเป็น บริษัทเจริญศรี Property Group จำกัด ซึ่ง เป็นบริษัทของตนเอง และเป็นบริษัทของครอบครัว มิได้เป็นการ โอนกรรมสิทธิ์ในลักษณะของการขายนั้นเห็นว่า ข้ออุทธรณ์ของโจทก์ทั้งสี่ดังกล่าวนั้นขัดกับบทบัญญัติของ มาตรา เก้าสิบเอ็ดทับหนึ่ง อนุสี่แห่ง ประมวลรัษฎากร ซึ่งบัญญัติว่า ขายหมายความรวมถึง สัญญาจะขาย ขายฝาก แลกเปลี่ยนให้ ให้เช่าซื้อ หรือจำหน่ายจ่ายโอนไม่ว่าจะมีประโยชน์ตอบแทนหรือไม่ เมื่อนางเจริญศรีกับบริษัทเจริญศรีพร็อพเพอร์ตี้กรุ๊ปจำกัดเป็นบุคคล และนิติบุคคลคนละรายกัน กรณีการโอนที่ดินของนางเจริญศรี จึงต้องด้วยบทบัญญัติคำว่าขายดังกล่าวข้างต้น อุทธรณ์ข้อนี้ของโจทก์ทั้งสี่ฟังไม่ขึ้น มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามอุทธรณ์ของโจทก์ทั้งสี่ ในประการต่อไปว่าการขายที่ดินตามฟ้องของนางเจริญศรี ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะหรือไม่เห็นว่า เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่านางเจริญศรีได้ที่ดินโฉนดเลขที่ เก้าแปดสอง ตำบลบึงลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี เนื้อที่ แปดสิบแปด ไร่ โดยถือกรรมสิทธิ์ร่วมกับนางวันเพ็ญ ต่อมามีการแบ่งแยกออกเป็นเจ็ดโฉนด โดยนางเจริญศรี ได้ที่ดินสามโฉนดคือ โฉนดเลขที่ หกเก้าเก้าสามหนึ่ง หกเก้าเก้าสามสี่ และ แปดเก้าสอง ต่อมานางเจริญศรีแบ่งแยกโฉนดที่ดินเลขที่ หกเก้าเก้าสามหนึ่ง ออกเป็นโฉนดเลขที่ เจ็ดหกสามสามหนึ่ง เจ็ดหกสามสามสอง และ เจ็ดหกสามสามสาม โดยที่ดินโฉนดเลขที่ หกเก้าเก้าสามหนึ่ง ตกอยู่ในพระราชจำยอม เรื่องทางเดิน ทางระบายน้ำ ประปา ไฟฟ้า โทรศัพท์ และ สาธารณูปโภคอื่นของที่ดินโฉนดเลขที่ เจ็ดหกสามสามหนึ่ง เจ็ดหกสามสามสอง และ เจ็ดหกสามสามสาม เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นางเจริญศรี ขายที่ดินโฉนดเลขที่ เจ็ดหกสามสามหนึ่ง เจ็ดหกสามสามสอง และ เจ็ดหกสามสามสาม ให้แก่บริษัทเจริญศรีพร็อพเพอร์ตี้กรุ๊ปจำกัดเป็นเงิน แปดสิบ ล้านบาท ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่า นางเจริญศรีได้ซื้อที่ดิน มาเพื่อประกอบกิจการใด ทั้งไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าได้ใช้ประโยชน์สมเนื้อที่หรือไม่ กรณี มีการแบ่ง แยกขาย ในลักษณะคล้ายคลึงกันกับ การจัดสรรที่ดิน ย่อมฟังข้อเท็จจริงได้ว่าเป็นการขายอสังหาริมทรัพย์ในทางค้า หรือหากำไร ตามมาตรา เก้าสิบเอ็ดทับสอง อนุ หก แห่งประมวลรัษฎากร ประกอบมาตรา สาม อนุ สี่ แห่ง พระราชกฤษฎีกา ออกตามความในประมวลรัษฎากร ว่าด้วยการขายอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นทาง ค้า หรือหากำไร ฉบับที่ สองร้อยสี่สิบสี่ พ.ศ. สองพันห้า ร้อยสามสิบสี่ การขายที่ดินตามฟ้องของนางเจริญศรีจึงต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ อุทธรณ์ข้อนี้ของโจทก์ทั้งสี่ ฟังไม่ขึ้น มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามอุทธรณ์ของโจทก์ทั้งสี่ในประการต่อไปว่า มีเหตุสมควรงดหรือลดเบี้ยปรับ และเงินเพิ่มให้แก่นางเจริญศรีหรือไม่เพียงใดเห็นว่าการที่นางเจริญศรีมอบอำนาจ ให้ ผู้ไปชี้แจงข้อเท็จจริงต่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาษีอากรของจำเลยที่หนึ่ง โดย ไม่สามารถ ให้ความร่วมมือ ในการตรวจสอบภาษีด้วยดีนั้น ไม่เป็นประโยชน์เพียงพอ ให้ตรวจสอบภาษี จึงเป็นการ ไม่ให้ความร่วมมือแก่ เจ้าพนักงานในการตรวจสอบไต่สวน การที่โจทก์ทั้งสี่ชำระค่าภาษีอากรแก่จำเลยที่หนึ่งจนครบถ้วน เป็นการชำระหลังจากจำเลยยึด และอายัดทรัพย์สินของนางเจริญศรี จึงถือว่า โจทก์ทั้งสี่มีเจตนาชำระภาษีตามการประเมินนั้น ยังฟังไม่ถนัด ที่โจทก์ทั้งสี่อุทธรณ์ว่า ได้รับแจ้งจากเจ้าพนักงานว่านางเจริญศรีขายที่ดินโดย มิใช่ เป็นการกระทำภายในห้าปี นับแต่วันที่ได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์นั้นเป็นเพียงคำเบิกความลอยๆตามพฤติการ แห่งคดี ไม่มีกรณีที่โจทก์ทั้งสี่จะแปลความหมาย หรือเข้าใจความหมายของกฎหมายผิดพลาด ส่วนกรณีที่ เจ้าพนักงานได้เรียกเก็บค่าอากรสแตมป์ ใบรับสำหรับการโอนอสังหาริมทรัพย์ เป็นจำนวนถึง สี่แสน บาท ก็เพราะว่า ที่ดินที่นางเจริญศรีขายให้แก่บริษัทเจริญศรี Property Group จำกัด มีมูลค่าสูง เมื่อนางเจริญศรี อยู่ในบังคับต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะซึ่ง ได้รับ ยกเว้นไม่ต้องเสียอากร ก็ต้องดำเนินการขอคืนค่าอากรสแตมป์ดังกล่าว ตามหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดต่อไป การเรียกเก็บค่าอากรสแตมป์ดังกล่าวมิใช่เหตุผลให้ฟังว่า กรณีของนางเจริญศรีได้รับยกเว้นภาษีธุรกิจเฉพาะแต่อย่างใด พฤติการดังกล่าว ไม่มีเหตุที่จะงดหรือลดเบี้ยปรับ และเงินเพิ่มแก่นางเจริญศรีได้ อุทธรณ์ข้อนี้ของโจทก์ทั้งสี่ฟังไม่ขึ้น มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามอุทธรณ์ของโจทก์ทั้งสี่ในประการสุดท้ายว่า ที่ศาลภาษีอากรกลางพิพากษาให้โจทก์ทั้งสี่ใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนจำเลย โดยกำหนดค่าทนายความให้ หนึ่งหมื่น บาทนั้นชอบหรือไม่เห็นว่า ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง ภาคหนึ่ง ลักษณะหกหมวดสามค่าฤชาธรรมเนียม ส่วนที่หนึ่ง การกำหนดและการชำระค่าฤชาธรรมเนียมและการยกเว้นค่าธรรมเนียมศาล ส่วนที่สองบัญญัติถึงความรับผิดในค่าฤชาธรรมเนียม ไม่มีบทบัญญัติใดให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมศาล สำหรับหน่วยงานของรัฐในการฟ้องคดี หรือต่อสู้คดี และความรับผิดในชั้นที่สุดสำหรับค่าฤชาธรรมเนียมทั้งปวง ย่อมตกแก่คู่ความฝ่ายที่แพ้คดี แต่อย่างไรก็ดี ไม่ว่าคู่กรณีฝ่ายใดจะชนะคดีเต็มตามข้อหาหรือแต่บางส่วน ศาลมีอำนาจ ที่จะพิพากษาให้คู่ความฝ่ายที่ชนะคดีรับผิด ในค่าฤชาธรรมเนียมทั้งปวง หรือให้คู่ความแต่ละฝ่ายรับผิดในค่าฤชาธรรมเนียมส่วนของตน หรือตามส่วนแห่งค่าฤชาธรรมเนียม ซึ่งคู่ความทุกฝ่ายได้เสียไปก่อนได้ ตามที่ศาลจะใช้ดุลพินิจ โดยคำนึงถึงเหตุสมควรและความสุจริตในการสู้ความหรือการดำเนินคดีของคู่ความทั้งปวง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ประกอบ พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลภาษีอากรและวิธีพิจารณาคดีภาษีอากร พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มาตรา สิบเจ็ด การที่ศาลภาษีอากรกลางพิพากษาให้โจทก์ทั้งสี่ซึ่งเป็น ฝ่ายที่แพ้คดี ใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนจำเลยโดยกำหนดค่าทนายความให้ หนึ่งหมื่น บาท มิใช่เป็นการใช้ดุลพินิจที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่อย่างใด อุทธรณ์ข้อนี้ของโจทก์ทั้งสี่ ฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน ให้โจทก์ทั้งสี่ใช้ค่าทนายความ ชั้นอุทธรณ์ แปดพัน บาทแทนจำเลย กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ภายใต้บังคับบทบัญญัติ ห้า มาตราต่อไปนี้ ให้คู่ความฝ่ายที่แพ้คดีเป็นผู้รับผิดในชั้นที่สุดสำหรับค่าฤชาธรรมเนียมทั้งปวง แต่ไม่ว่าคู่ความฝ่ายใดจะชนะคดี เต็มตามข้อหาหรือแต่บางส่วน ศาลมีอำนาจที่จะพิพากษาให้คู่ความฝ่ายที่ชนะคดีนั้นรับผิดในค่าฤชาธรรมเนียมทั้งปวง หรือให้คู่ความแต่ละฝ่ายรับผิดในค่าฤชาธรรมเนียมส่วนของตน หรือตามส่วนแห่งค่าฤชาธรรมเนียมซึ่งคู่ความทุกฝ่าย ได้เสียไปก่อนได้ตามที่ศาลจะใช้ดุลพินิจ โดยคำนึงถึงเหตุสมควรและความสุจริตในการดำเนินคดี มาตราหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด วรรคสอง คดีที่ไม่มีข้อพิพาท ให้ฝ่ายเริ่มคดีเป็นผู้เสียค่าราชธรรมเนียม ประมวลรัษฎากร มาตราสิบเก้า เว้นแต่จะมีบทบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่น กรณีที่ เจ้าพนักงานประเมินมีเหตุอันควรเชื่อว่า ผู้ใดแสดงรายการตามแบบที่ยื่นไม่ถูกต้องตามความจริง หรือ ไม่บริบูรณ์ ให้เจ้าพนักงานประเมินมีอำนาจ ออกหมายเรียก ผู้ยื่นรายการนั้นมาไต่สวน และออกหมายเรียกพยาน กับสั่งให้ผู้ยื่นรายการหรือพยานนั้นนำบัญชีเอกสาร หรือหลักฐานอื่นอันควรแก่เรื่องมาแสดงได้ แต่ต้อง ให้เวลาล่วงหน้าไม่น้อยกว่าเจ็ดวันนับแต่ วันส่งหมาย ทั้งนี้ การออกหมายเรียกดังกล่าว จะต้องกระทำภายในเวลาสองปี นับแต่วันที่ได้ยื่นรายการไม่ว่าการยื่นรายการนั้น จะได้กระทำภายในเวลาที่กฎหมายกำหนด หรือเวลาที่รัฐมนตรีหรืออธิบดีขยายหรือเลื่อนออกไปหรือไม่ ทั้งนี้ แล้วแต่วันใด จะเป็นวันหลัง เว้นแต่กรณีที่ปรากฏหลักฐานหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่า ผู้ยื่นรายการมีเจตนาหลีกเลี่ยงภาษีอากรหรือเป็นกรณีจำเป็นเพื่อประโยชน์ในการคืนภาษีอากร อธิบดีจะอนุมัติให้ขยายเวลา การออกหมายเรียกดังกล่าวเกินกว่าสองปีก็ได้ แต่ต้องไม่เกินห้าปีนับแต่วันที่ ได้ยื่นรายการ แต่กรณีขยายเวลาเพื่อประโยชน์ในการคืนภาษีอากร ให้ขยายได้ไม่เกินกำหนดเวลาตามที่ มีสิทธิ์ขอคืนภาษีอากร ประมวลรัษฎากร มาตรา ยี่สิบ เมื่อได้จัดการตามมาตรา สิบเก้า และทราบข้อความแล้ว เจ้าพนักงานประเมินมีอำนาจที่จะแก้จำนวนเงินที่ประเมินหรือที่ยื่นรายการไว้เดิม โดยอาศัยพยานหลักฐานที่ปรากฏ และแจ้งจำนวนเงิน ที่ต้องชำระอีกไปยังผู้ต้องเสียภาษีอากร ในกรณีนี้ จะอุทธรณ์การประเมินก็ได้ ประมวลรัษฎากร มาตรา เก้าสิบเอ็ด ทับหนึ่ง ในหมวดนี้ อนุหนึ่ง รายรับหมายความว่า เงิน ทรัพย์สิน ค่าตอบแทน หรือประโยชน์ใดๆอันมีมูลค่าที่ได้รับ หรือพึงได้รับไม่ว่าในหรือนอกราชอาณาจักร อันเนื่องมาจากการประกอบกิจการ มาตรา เก้าสิบเอ็ดทับหนึ่ง อนุสอง มูลค่าหมายความว่า ราคาตลาดของทรัพย์สินของกิจการ ของค่าตอบแทนหรือของประโยชน์ ใดๆมาตรา เก้าสิบเอ็ดทับหนึ่ง อนุสาม ราคาตลาดหมายความว่า ราคาที่ซื้อขายกัน หรือที่คิดค่าบริการกันตามความเป็นจริงทั่วไปในขณะใดขณะหนึ่ง ในกรณีที่ราคาตลาดมีหลายราคา หรือไม่อาจทราบราคาตลาดได้แน่นอน ให้อธิบดีโดยอนุมัติรัฐมนตรี มีอำนาจประกาศใช้เกณฑ์คำนวณ เพื่อให้ได้ราคาตลาดเป็นมูลค่าของสินค้าหรือบริการได้ มาตรา เก้าสิบเอ็ดทับหนึ่ง อนุสี่ ขาย หมายความรวมถึง สัญญาจะขาย ขายฝาก แลกเปลี่ยน ให้ ให้เช่าซื้อ หรือจำหน่ายจ่ายโอน ไม่ว่าจะมีประโยชน์ตอบแทนหรือไม่ ให้นำบทนิยามคำว่าบุคคล บุคคลธรรมดา คณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคล นิติบุคคล ตัวแทน สถานประกอบการ และเดือนภาษี ตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง มาใช้บังคับ ประมวล รัษฎากร มาตรา เก้าสิบเอ็ดทับสิบห้า เจ้าพนักงานประเมินมีอำนาจประเมินภาษี เบี้ยปรับ และเงินเพิ่มตามหมวดนี้ในเมื่ออนุหนึ่ง ปรากฏแก่เจ้าพนักงานประเมินว่าผู้มีหน้าที่เสียภาษีมิได้ยื่นแบบแสดงรายการภายในเวลาที่กฎหมายกำหนด มาตรา เก้าสิบเอ็ดทับสิบห้า อนุสอง ในกรณีเจ้าพนักงานประเมินมีหลักฐานแสดงว่า ผู้มีหน้าที่เสียภาษียื่นแบบแสดงรายการไม่ถูกต้อง หรือมีข้อผิดพลาดทำให้จำนวนภาษีที่ต้องเสียคลาดเคลื่อนไปหรืออนุสาม ผู้มีหน้าที่เสียภาษี หรือผู้มีหน้าที่ยื่นแบบแสดงรายการแทนผู้ประกอบกิจการ ไม่ปฏิบัติตามหมายเรียกของเจ้าพนักงานประเมิน หรือไม่ยอม ตอบคำถามของเจ้าพนักงานประเมินโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร หรือไม่ แสดงหลักฐานเพื่อการคำนวณภาษี